จ๋งๆนะครับ เจ๋งๆงามๆมา ตัว unit บิน สตีฟ โป้งมาเลยครับผม ต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับแต่คนจะงงว่าเมื่อกี้ไหนวะพี่ ที่จริงแล้วคลิปไอ้สุ่มกาชาเนี่ยเป็นคลิปที่ผมอัดต่อจากเมื่อวานนี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ใครหลายคนหัวร้อนได้ว่าทำไมพี่ไม่ลงพร้อมกันไปเลย เพราะว่าผมไม่มีคลิปลงฮะก็เลยต้องลงแยกกันเนาะงั้น เรามาสุ่มกาชากันดีกว่าเนี่ยปะเล่นต่อจากเมื่อกี้เลยนี่นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมมาเล่นไม่ใช่มาเล่นมาสุ่มกาชากันเฉยๆพอนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ อย่างแรกเลยนะครับผมตัว unit บินใช่ปะ งั้นเรามาสุ่มตั๋วกันดีกว่านะครับ1ครั้ง สูตรนะครับ7ครั้งแล้วกัน2 3ปั๊บ ขอเจ๋งๆนะครับ เจ๋งๆงามๆมา ตัว unit บิน สตีฟ โป้งมาเลยครับผมเจมนะฮะโอ้โห คนละตัวกับที่กูต้องการเลย อีกหนึ่งครับนี่ ท่านผู้ชมครับผมหวังไว้อยู่แค่ตัวเดียวก็คือบอสจากเคเท่านั้นนะครับแค่บอสจากเคเท่านั้น เรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้บอสจากเคมาใช้งานกันไหม ถ้าได้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีต่อทีมผมมากเลยนะครับแต่ถ้าให้ดีเนี่ยขอเป็นร่าง ultra เลยได้ไหม นะครับขอเป็น ตูหู ชาญมาแล้ว โอ้ยฟิชชูครับผม โอ้ยเล่าปีโอ้โห ultra มาเลยเฮ้ย เมื่อก่อนโหดมากนะ โอ้โหทีเล็ก มาทำไมเนี่ย โอ้โหแต่ละตัว โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชม คือโอ้โหใช้งานไม่ได้เลยไม่มีตัวไหนใช้งานได้เลยฮะ โอ้ my god ตัวนี้อ่ะเหมือนจะใช้งานได้นะแต่ดูแร่มันดิ1,700ไอ้เหี้ย ขวยเลิกเล่นแม่งแล้วไอ้สัส